ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนก็วันนี้ก็ มาฟาร์มกันต่อเนื่องนะครับ ยาวนานมาวันที่เท่าไหร่แล้วครับไม่รู้เพื่อนหลังจากที่เปิดเซิร์ฟมาเนาะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับผมก็ฟาร์ม bot ดันเป็นหลักเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ จะมาแนะนำดัน dungeon นะครับ หน้าฟาร์มสำหรับ patch นี้เนาะ ว่าจะไปฟาร์มไหนกันดี ปกติก็ ผมก็จะ bot ดัน 95 นะครับเพื่อน ดัน 95 เพชรแดงเนาะเพื่อหา หินแดงไปขายเนาะซึ่งก็หินแดงก็พอขายได้นะพอได้ค่าดันคืน พอได้ค่าเพชรคืนนะเพราะว่า เวลาที่ ลงส่วนมากก็คือ ผมก็จะไปดูในตลาดนะครับเพื่อนว่ามีคนมาขายดันราคาต่ำ กว่าราคาเพชรหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีต่ำกว่าราคาเพชรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะใช้เพชรในการลงเนาะเพราะว่าการลงแต่ละรอบก็จะใช้ 400 เพชร ก็ใช้วิธีการหมุน หมุนเพชรนะครับเพื่อนก็คือ พอได้หินแดงมาก็เอาหินแดงไปขายแล้วก็ <laughs> พอได้เพชรมาก็เอาไปลงดันต่อ ส่วนของ แล้วก็มาลุ้นว่าจะมีของ rare อะไรกันบ้าง แต่ปกติ ของ rare ก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกครับเพื่อนได้มาก็ขายได้บางอย่างเนาะ ก็วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนาะไป solo นะครับเพื่อนดัน 110เพชรแดงนะครับผมว่าตอนนี้ดัน 110เพชรแดงน่าจะคุ้มค่านะเพราะว่าลงไปลุ้น หาพวก กำไลนะครับเพื่อนแล้วก็พวกต่างหูเนาะซึ่งผมก็ได้มาก็ของในตัวละครผมตอนนี้ก็ ของบางอย่างก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพื่อนอย่างกำไล fighter นี่ผมก็ drop มาจากในดันเนาะ รวมถึงกำไลดูดเลือดเนาะแล้วก็ หูดูดเลือดนะครับ แล้วก็หูกาด ส่วนอาวุธนี่ก็ยังเป็นอาวุธแจกอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ก็คือส่วนที่ผมทำเพิ่มเติมมาก็จะมีชุดนะครับเพื่อนเป็นชุดอบเนียมเนาะเพราะว่า ชุดเดิมมัน Shadow มันลงไม่ไหวนะครับเพื่อนมันถึกไม่พอนะ ก็ ไปซื้ออบเนียมมานะครับก็ถูกๆแล้วเพื่อนก็ไม่กี่เพชรเนาะ ก็คือไม่ได้บวกก็บวก9อย่างเดียว แล้วก็ขาก็ยังเป็นขา เน่าๆอยู่เลยครับคือ patch นี้ผมไม่ทำของมากนะเพื่อนเพราะว่า GL มันตัวละครมันถึกอยู่แล้วนะลงได้สบาย ส่วนมือก็เป็นมือ off attack นะครับรูเดียว ส่วนหัวนี่ผมเป็นหัวได้หัวนี่คือ drop มาเองนะครับเพื่อน หัวนี้ผมใส่เป็นหัว Shadow crit damage 16เนาะเพราะว่าตอนนี้คือ crit rate เรามันไม่ได้เยอะครับ crit rate ผมก็ 50 50 มันพออยู่แล้ว ส่วนแหวนก็ยังเป็นแหวนจาก จากกิจกรรมอยู่นะเพื่อนยังไม่หมดอายุเนาะ ก็คือของบางอย่างก็ยังเป็นของที่ยังอยู่ในของที่ตัวเซิร์ฟเกตแจกมาอยู่ ก็โอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับเพื่อน ไปไม่เพื่อไม่การเสียเวลาเนาะ110ก็ลงไม่ยากเท่าไหร่ครับสำหรับอาชีพ GL เนาะ โอเคก็กดเข้าไปเลย สมัยก็เล่นไม่ยากครับเพื่อนกด auto อย่างเดียวเนาะ ไม่ต้องคิดเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวผมขอ ถอด buff ออกก่อน ดัน110นี่ส่วนมากก็จะฟาร์มหา พวกอาวุธนะครับเพื่อนอาวุธ พวกเลดออสพวกอะไรเงี้ยนะเอาไปตีบวกเนาะ ส่วน skill นี่ผมก็เรียนยังได้ไม่ครบนะครับเพื่อนคือ skill แพงๆผมก็ยังไม่ได้เรียนเนาะ ผมก็เน้นเรียนเฉพาะอันที่สำคัญ เงิน M ผมก็หาเรื่อยๆจากการย่อยของนะเพื่อนไม่ค่อยได้ตีบวกเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่า ไม่มีดวงด้านการตีบวกนะครับเพื่อนตีบวกได้สูงสุดก็แค่บวก10เนาะบวก11 12นี่ก็แหกกระจายเลยครับ ก็เลยคิดว่า หาเพชรหาขายเพชรดีกว่าตีบวกก็ ค่อยไปหาวิธีเอาย่อยของเอาอย่างอื่นดีกว่าเวลาหาเงินจาก อะไรครับหาเงิน LZ เนาะก็คือใช้ ลงดันย่อยของแล้วก็เอาเศษพวกนี้ครับ เศษที่ได้จากแร่ดันเนี่ยไปขายมันก็พอ เอามาหมุนใช้จ่ายได้อยู่นะครับผม ส่วน skill นะครับผม skill ผมก็ skill อัปเกรดนี่ผมเรียน ขาดอยู่ช่องหนึ่งนะครับเพื่อนแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าอีกช่องหนึ่งมันก็น่าจะเป็นพวก หลบหรือไม่ก็แม่นนะครับซึ่งปกติว่ามันก็คง ยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะสำหรับ patch ต้นๆนี้เพราะว่า ตัวบอสตัวอะไรมันก็ไม่ได้มีค่าความถึกอะไรมากสักเท่าไหร่ ส่วน skill อื่นๆก็ skill ที่มัน skill แพงๆ 40M นี้ผมก็ยังไม่ได้เรียนครับเพื่อนๆ เพราะผมว่า skill ที่มีอยู่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่า จะได้มีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนหรือเปล่า สำหรับการ solo <laughs> แต่อาชีพ GL ก็เป็นอาชีพที่ solo dungeon ได้สบายครับช่วงแรกๆเพราะว่า มันถึกเนาะของก็ไม่จำเป็นต้องเยอะสักเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งนี่ผมเล่นวีนะครับเพื่อนโอ้โห ตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะบอดดัน85ได้เลยเพื่อนคือมันบางมากเลยครับ ผมก็ลืมกดแปลง auto ไปเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ใส่ชุดโดเมียมบอสมันก็ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็แบบ คือ ยังไงครับถ้าไม่แปลงก็ลำบากนะต้องแปลง โอเคกดหน้าแดงไปเลยตัวนี้น่าจะไหวอยู่ ถ้าบอทแบบบอท auto เลยนี่ยังไม่ได้ลองนะครับเพื่อนไม่แน่ใจบอท auto เลยจะรอดหรือเปล่าน่าจะไม่รอดนะครับน่าจะไปตายตรงห้องแมวเนาะเพราะว่าตรงนั้นมอนมันก็ตีแรงอยู่เหมือนกัน ถ้าเดี่ยวๆกับบอสนี่ได้สบายอยู่แล้วครับ กดเติมเลือดหน่อย ไม่มีอะไรมากครับเพื่อน quest แล้วก็เดินอย่างเดียวครับทุกวันนี้เล่นง่ายครับ คือถ้าทำของในระดับหนึ่งนี่เราสามารถบอทได้สบายๆอยู่แล้วครับ ของนี่ผม ว่าจะรอทำ patch หน้านะครับรอชุด รอ27เข้าก่อนนะเพราะว่า คือ patch นี้ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะครับเพื่อน ชุดอบเนียมนี่คือเอาชุดธรรมดาธรรมดาก็ฟาร์มได้สบายๆอยู่นะครับ แต่ท่านเพื่อนคนไหนไม่ค่อยไหวก็ฟาร์มอันเล็กๆไปก่อนนะเพื่อนหาเพชร หาไม่ใช่ครับหาหินแดงเนาะหินแดงไปขายเนี่ย เมื่อเช้านี่ผมก็ขายหินแดงไป ไปเท่าไหร่ครับไป100 ก้อนเนาะ100 ก้อนหรือเท่าไหร่นะผมก็ได้เพชรคืนมาประมาณ เดี๋ยวผมก็รับของนะ คือของบางอย่างเดี๋ยวนี้ชุดอาวุธมันก็ขายไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าคนบางคนถ้าคนผู้เล่นเก่าๆส่วนมากเนี่ยครับ เขาจะไม่ค่อยทำของกันสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าแพทนี้มันไม่ค่อยสำคัญนะครับเพื่อน คือที่ที่จะพอจะขายได้มั่งก็น่าจะเป็นเพชรนะครับแล้วก็ พวกกำไลพวกอะไรอย่างเงี้ยครับพวกประดับนะครับเพื่อนส่วนชุดนี่ถ้าเป็นชุดแบบขั้นอบเนียมเนี่ยผมก็ ในความคิดผมเองผมว่ามันไม่น่าทำอะครับเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอชุดซิกเข้ามาแล้วหรือว่าดันใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยเราต้องขยับไป ใส่ชุด ไปใส่ชุดขั้นที่มันสูงๆอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันถึกกว่ากันเยอะเลย แต่ว่าส่วนหัวนี่หัวเลท8นี่ หัวชาโดนี่สำหรับเป็นอาชีพ GL นี่ผมเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะเปลี่ยนอีกทีก็นู่นนะครับรอได้หัวดีๆหัวแบบ สวยๆค่อยเปลี่ยนตัวนี้ก็น่าจะใช้ยาวไปเลยครับผม เนี่ยครับถ้าบอทเลยบอทมือเลยมันถ้าจะตายน่าจะมาตายห้องนี้ครับเพื่อน เพราะห้องนี้เวลามอนมันออกมามันจะออกมานั่นเนาะ แต่ถ้าบวกเยอะๆหน่อยบวกสัก10ขึ้นไป11ขึ้นไปก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับ ส่วนชุดที่ เกมแจกมานี่ที่ว่าได้จาก quest นี่ผมย่อยทิ้งแล้วนะเพื่อนผมไม่ได้ใช้นะเพราะว่ามันแค่ amp 3เนี่ยครับมัน damage มันน้อยครับ เนี่ยครับมันพยายามลากมันให้มันมารวมที่เดียวกันเนาะ ถ้าเล่นมือมันสบายอยู่แล้วครับ แต่ถ้าบอท auto ไปเลยบางทีมันก็มั่วนะครับเพื่อนมันไม่รู้ว่ามันก็ยืนชนมอนอย่างเดียวเลยไม่รู้จักหลบ ผมจะแปลงต่อเลยไหมทับอเลยดีหรือเปล่า ทับเลยก็ได้เพื่อนห้องต่อไปเลย ไม่แน่ใจว่าจะถึงบอสแมวหรือเปล่า เรียงไม่ดีถ้าเรียงดีๆหามุมดีๆน่าจะตีได้หมดทุกตัวนะ ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันถ้าเราตีช้าหรืออะไรเนี่ยบอสมันจะ บอสมันจะมิดแล้วก็ลูกน้องมันจะเกิดมาอีกรอบหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ผมก็อัด damage ไปเลยทีเดียวรอบเดียว น่าจะไม่ทันนะครับเพื่อน น่าจะไม่ทันน่าจะต้องรอแปลงอีกรอบ มา combo ใส่บอสกัน น่าจะไหวอยู่เนาะ เดี๋ยวรอ ถ้าตีช้าเนี่ยผมกลัวลูกน้องมันจะออกอีกรอบนะ จริงๆน่าจะปลดแบตก่อนแล้วค่อยเข้ามา <laughs> บัฟยังไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนเดี๋ยวรอแบตมาแล้วอัดทีเดียวเลย มาแล้วครับ หน้าแดงใส่มันเลย ช่วยหน่อย ขี้ช่วยหน่อย เรียบร้อยกลับบ้านเก่าไปซะไอ้เหมียว โอ้โห ไอ้ขอบฟ้ามาเม็ดหนึ่ง ใจดีจัง แต่ดี quest กุญแจมันไม่มีแล้วนะครับเพื่อน ถ้าแบต3มาน่าจะเล่นได้สบายกว่านี้นะครับ ดันนี้ถ้าลงไหวก็น่าฟาร์มอยู่นะเพื่อนเพราะว่า พวกกำไรพวกอะไรนี่ก็ยัง มันก็ยังเป็นคนของที่คนยังต้องการอยู่เนาะก็ยังพอขายได้อยู่ แล้วก็ดันนี้มันน่าจะ drop อาวุธชุดขั้นเลดออสแล้วมั้ง ที่ผมกดย่อยของไปหมดหรือเปล่าเนี้ย เดี๋ยวนะผมปลด ย่อยของออกก่อน เวลา auto แล้วมันกดไม่ค่อยได้กันครับ ผมก็ลืมปลดออก แต่ผมน่าจะตั้ง ย่อย auto แค่ อาวุธรูเดียวเนาะ2รูนี้ผมเก็บไปหมดเลย ดันนี้เป็นดันที่ถ้าสมมติว่าเวลเวลปลดที่ เข้ามาใหม่139นี่เป็นดันที่หน้าฟาร์มนะครับเพื่อนแล้วก็เนี่ยมาฟาร์มตรงแถวเนี้ยครับ เลเวลขึ้นดีมากๆเลยนะครับเพื่อน120 130นี่ฟาร์มตรงนี้นี่แป๊บเดียวเลยครับถ้าลงไหวนะ โกเลม มองไม่เห็นหน้าจอเลย combo ไป combo ไป เล่นมือก็สบายๆอยู่แล้วครับมัน เราบริหาร buff ได้เนาะแต่ถ้าปล่อย auto เนี่ยบางที ส่วนมากเราก็จะกด buff ไปมั่วนะครับเพื่อน อ้าวใกล้แล้วครับใกล้ถึงบอสแล้ว ปลดไว้ก่อนดีกว่าจะได้ไม่ต้องเปลือง combo ไปก่อนอ้าว combo หลุด ท่านเพื่อนคนไหนเข้ามาดูมาเจอคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อน ก็ ถ้ามีแบบว่าความรู้ก็อาจจะไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่ครับเพิ่งจะเคยเล่น มาเล่นอาชีพ GL นี่เหมือนกันครับเพื่อนสมัยแต่ก่อนผมก็เล่น Blade เนาะ ก็เล่นมา Blade นี่คือเล่นมานานมากเลยครับเพื่อนคือ ตั้งแต่สมัย ค่ายแรกๆเลยครับ ก็เล่นเล่นจนเบื่อแล้วครับก็เลยแบบ มาหาแนวทางแบบเล่นตัวอื่นดูบ้างอะไรเงี้ยครับ พอเล่นแล้วมันก็รู้สึกว่ามันถึงมันก็ ถ้าพูดถึง damage นี่มันก็อย่างว่าแหละครับถ้าในการแบบ solo boss เนี่ยผมว่า Blade ก็ยัง solo boss ได้ดีกว่าเนาะ ส่วน GL ก็จะมีข้อดีตรงเวลาแบบเจอดันที่มันต้องเคลียร์มอนเคลียร์ลูกน้องเนี่ยครับ Blade ไอตัว GL มันมี skill ที่ตีหมู่เยอะเนาะ แต่พูดถึงถ้าแบต3เข้าแล้วมันก็คงไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะเพื่อนแต่ว่า เล่น Blade ในข้อหนึ่งเลยเพื่อนๆต้อง สิ่งที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือมันเปลืองแบตเนาะเพราะว่ามันต้องสลับไปสลับมาเนาะ คือถ้าอยาก solo boss ได้เร็วก็ต้องใช้แบต2นะแต่ถ้าอยากจะเคลียร์มอนก็ต้องปลดมาเป็นแบต <laughs> เป็นแบต3อย่างเงี้ยครับปลดไปปลดมาอยู่ เปลืองเกจนะครับถ้าเล่น Blade ซึ่งปกติถ้าเรา auto ดันเราก็คงไม่สามารถที่จะเลือกได้หรอกเพื่อน ถ้า auto ดันส่วนมากเพื่อนๆก็น่าจะตั้งเป็นแบต2หรือไม่ก็แบต3ไปเลยเนาะ ผมปล่อยตี auto อย่างเดียวนะผม จะให้มัน เก็บเกียรติโดยจะได้ ประหยัดเพราะว่ารู้สึกว่าไอตัว ยาของผมนี่มันจะเหลือน้อยแล้วยาเกตเพราะว่าผม auto ดันไว้ทั้งคืนเลยเนาะ ลงไปกี่รอบไม่รู้ครับเพื่อนแต่ว่าหมดเพชรไปเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ได้คืนมานะครับเพื่อน คือดันสมมติว่าดัน95ผมไปฟาร์มนี่ใช่ไหมครับเพื่อนดัน95เนี่ยมันลง มันใช้เพชร400 400ในการลงเนาะซึ่งปกติถ้าเรา drop หินแดงมาสักเม็ด2เม็ด3เม็ดเนี่ยมันก็ได้คืนค่าดันแล้วนะเพื่อน แล้วก็ สำหรับเพื่อนคนไหนที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับเวลาเพื่อนๆไปตั้งขายดันนะครับเพื่อน เวลาเพื่อนๆตั้งขายดัน ในตลาดอย่างเงี้ยเพื่อนๆตั้งให้มันถูกกว่าราคาที่มันใช้เพชรลงนะเพื่อนสมมติว่า ดันเพชรแดงเนี่ยใช้เพชรลง500เม็ดนะเพื่อนๆก็ตั้งไว้สัก495 496ก็ได้กันเพื่อนถ้าแบบ อยากให้มันขายออกนะแต่เพื่อนตั้ง500นี่คนเขาไม่ซื้อนะครับเพื่อนอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ซื้อนะครับผมก็ใช้เพชรลงครับผมขี้เกียจซื้อครับ บางทีผมก็คิดว่าอยากจะอุดหนุนผู้เล่นด้วยกันแต่บางทีก็แบบโอ้โหก็ตั้งให้มันถูกกันสักเพชรหนึ่งก็ยังดีนะ <laughs> นี่ตั้งราคาเท่ากันเลยก็ไม่รู้แบบโอ้โหจะซื้อทำไม แต่ไม่แน่ใจนะเขาก็อาจจะตั้งแบบดักคนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะเป็นผู้เล่นที่ผ่านการเล่นแบบโชคโชนมาก็ได้อาจจะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่อย่างเดียวก็ได้นะ บางคนนี่ตั้งแพงกว่าราคาดันนี่ครับโอ้โห แต่ว่าจะว่าไปช่วงแรกผมก็ตอนที่เล่น closed beta เนี่ยผมก็เคยหลงนะครับเพื่อนคือผม ไม่ได้ดูเนาะ เจอบอสแล้วครับเพื่อนเดี๋ยวเปิดใส่มาเลยดีกว่า ตัวแรกมันตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่กันเพื่อน ใช้อะไรดีตัวแรก เก็บไว้ใช้ตัวที่สองดีกว่าเนาะบัฟ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย แต่ผมว่าดันนี้มันลงง่ายกว่าดัน105นะครับเพื่อนเพราะว่า มอนมันไม่ดุเท่าไหร่เนาะ105นี่โอ้โห มอนตีแรงมากเลย มาแล้วตัวที่สอง สองอเนี่ยจะน่าจะกดได้หมดหรือเปล่า รอบหนึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณรอบละ 10กว่านาทีน่าจะได้กันเพื่อน แต่ถ้าแพทหน้าประดับเข้าอะไรเข้ามันก็น่าจะฟาร์มได้ไวกว่านี้เนาะ คือตอนนี้ของในตัวเรามันยังขาดตั้งเยอะเลยครับเพื่อน แต่พอหลังๆขึ้นแพทใหม่เข้ามาเรื่อยๆดันพวกนี้เราก็คงไม่ฟาร์มแล้วครับ น่าจะไปฟาร์มดันใหญ่ๆแทนเนาะ ซึ่งแพทหน้าผมว่าถ้าดัน125แมลงมาเนี่ยคนน่าจะลงฟาร์มเยอะเลยเนาะ เพราะว่าผมก็คิดว่าจะไป ตี้กับคนในกิลเนี่ยครับฟาร์มดัน125คือถ้า solo เขาไม่ไหวแล้วครับเพื่อนเพราะว่าดัน125แมลงนี่ถ้า solo ได้นี่ก็คือต้องโอ้ผมลืม ทับออะไรครับเพื่อน เกรดหมดแน่ๆเลย ไม่ได้ดูครับเพื่อนพอดีผมตั้งปลดเกรดไว้เนาะผมไม่ได้เติม auto เนาะ พอได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มัวแต่โม้ครับเพื่อนไม่ได้ดูเกรด อ๋อได้อะไรมาเนี่ย เก็บไว้ใส่เองดีกว่าเดี๋ยวอาวุธเราจะหมดแล้ว หมดวันที่6หรือเปล่าหมดวันที่5นะครับเพื่อนโอ้ พอใส่ได้นะครับเพื่อนเดี๋ยวรอของดีๆค่อยทำทีเดียวเพราะว่า ใบออฟมันแพงนะครับเพื่อนใบออฟอาวุธมันแพงมากเลยนะ โอ้มัวแต่โม้เดี๋ยวบอสจะตบนอนนะบอสตัวท้ายแล้วเพื่อน ใส่เต็มแม็กเลย โอเค เดี๋ยวจบดันรอบนี้ผมขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับเพื่อนไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะพอดี มีธุระนะครับเพื่อนๆ โอเคจะจบแล้วอีกนิดเดียวตายโชว์เลยเมื่อกี้มีสายเข้ามา อ๋อลืมปลด auto ออก โอเคนึกว่าเข้าต่อเนื่อง โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อน